กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนมวย แฟนพันธุ์แท้มวยไทยเจ็ดสี มื้อนี้ บ่ต้อง ขยายความหลาย ใช้เล่นเนาะครับเนาะ เอาเด็ดๆไปเล่นกัน กินตั้งแต่ในมุ้งเอาไหมาใส่เงิน ให้มวยเด็ดไปเลยครับคู่แรกวันนี้ คู่แรกวันนี้ พฤหัสเล็ก มวยเก่าเก่าเกมหนักแรง จะชนะช่างทอง พฤหัสเล็กเลยครับคู่แรก ให้พฤหัสเล็ก คู่สอง ขุนศึก ขุนศึกเสียเปรียบรูปร่าง จะแพ้เดชพาคิน สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ คู่ที่สองให้เดชพาคินครับคู่ที่สองให้เดชพาคิน คู่ที่สาม ไทย มีโชคไทยสจเปียวไทยมีโชคบางกอกอะไรยน ไทย กระดูกเป็นรอง แต่อาวุธความหนักแรง เหนือกว่ามีโชคนิดๆนะครับบ่หลายบ่หลาย มวยโชคกับมวยในทีมงานผมนี่ครับมวยผมนี่แหละ เสี่ยโจ้ผู้เป็นหัวหน้าคณะ สั่งลุยแล้วมันนี่สั่งลุยละ สองยกไม่หล่น สองยกถ่ายเห็นนังมีโชคว่าได้ ตัวไผตัวมันล่ะครับมันนี่ เพราะว่ามีโชคนั้น ซ้อมเตรียมตัวไปส่งบุรีรัมย์ พอดีทางบริษัทมันแจ้งมาว่าให้มาต่อยสองเจ็ด สับมาต่อยกับไทย ลดสองปอนด์เหมือนเช้าแต่ว่าบ่ได้คุ้มนะกินสบายสบายร่างกายดี เด็กน้อยร่างกายดี หลังจากว่าบ่ได้ไปบุรีรัมย์บ่ได้ไปส่งบุรีรัมย์ปั๊บก็ซ้อมต่อเลยไม่หยุดไม่พักซ้อมต่อร่างกายดีฟอร์มเยี่ยม ไอ้ร่างกายดีกำลังใจดี ผมให้ลองมีโชคครับมันนี่ลองลองไป สองยกไม่หล่นเล่นมีโชคยาวๆเลย ลองไป ลองแก้จนไปเลยลองแก้จนไปเลยครับมีโชคคู่สามผมให้มีโชคบางกอกอะไรยนต์ คู่สี่ เหนือธรณีกับมงคลแก้ว ผมให้เหรียญมวยเจ้าทินครับ เหนือธรณี มวยอยู่ในแผนสร้าง เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข จะชนะมงคลแก้วสอสมหมาย ให้เล่นเหนือธรณีครับ ต่อยสม่ำเสมออยู่กับช่องเจ็ด มงคลแก้วเพิ่นอาจจะต่อยแต่กลางคืน บ่ค่อยได้เคลื่อนไหว สี่ตัวเด็ดๆคู่แรก พฤหัสเล็กหนักแรง เก่าเก่าเกม จะชนะช่างทองครับ คู่สองขุนศึกเสียเปรียบรูปร่าง จะแพ้เดชพาคินสูงยาวฟอร์มหลังโชว์ไว้ดีเดชพาคินฟอร์มหลังช่วงหลังๆเนี่ยโชว์ฟอร์มดีครับเล่นไปครับเดชพาคินคู่สามเล่นไปครับล่องเข้าไปล่องเข้าไปมีโชคครับ มีโชคบางกอกอะไรยนต์ อ่า มวย ทีมงานผมครับมวยอยู่น้ำผมนี่ละ เล่นไป ทีเด็ด เมื่อเช้าก็โทรให้กำลังใจกันวางแผนการชกไปละกับเสี่ยโจเพิ่น เอาเป็นว่าผมให้มีโชคนะครับเด้อ มวยแก้จน มวยแก้เครียดลองไปลองไปลองไป มีโชคบางกอกอะไรยนต์ คู่สี่เหนือธรณี มวยอยู่ในมุงมวยอยู่ในแผนสั่งเล่นไปครับเสียยากแพ้ยาก เหนือธรณี โชคดีจงเป็นของท่าน ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังมวยไทยเกียรติเพชร ชี้ทุกความมันสวัสดีครับ